ผมชื่อเด็กชายจารุกิจกันโด ชื่อเล่นชื่อน้อง QP ครับ อยู่อนุบาล3/3อยู่ห้องครูรัฐ วันนี้เราจะมาทำกิจกรรมชื่อว่า ลม
คอย
ค่อย
ออยออยพัดผ่านห้อง
คอยออยพัดผ่านห้องนะครับ มาเริ่มกันเลย อุปกรณ์ก็จะมีกล่อง มีเทียน ก็มี ก็แค่นี้นะครับ ก็มาเริ่มกันเลย ก็จะเป็นคนวาง อ่ะหนูเป่าเลยนะ
โอเค ดับครับ
พี่พีก็บอกว่าแล้วก็เลื่อนไปอยู่ที่เลข2
เลื่อนไปอยู่ที่เลข2นะครับ
ดับครับ
3อ่ะ มันจะดับไหม
พูดสิพูดมันดูเลข3จะดับไหมครับ พูดบอกเพื่อนดิเลข 3 จะ
เลข 3 จะดับไหมครับ มาดูกันนะครับ
พีท ดับครับ
ดับครับ คลิปนี้ก็จบกันไปแล้วนะครับ ถ้าอยากให้ทำคลิปไหนอีกก็เราบอกนะครับ
สวัสดี
สวัสดีครับ บ๊ายบาย